ของดีมากครับ อันนี้คือเป็นปลาที่ตกพื้นแล้วก็ซื้อมา
บ่ายแล้วนะคะกินข้าวเสร็จแล้ว เออเราก็มาเดินต่อค่ะ
この子は私だよ。
อืมいくよ
行きなさい。
อ่า一ついいですか一つはどう
一つ、一つ。
ค่ะตอนนี้ก็เกือบบ่ายสามแล้วนะคะ เพื่อนกับเราน้องมารีเราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วทานข้าวกับเพื่อนโบกมือ bye bye เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาแวะมาซื้อ มาซื้อ ไม่รู้ค่ะ มันมีอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่เราอยากได้อะไรที่มันแบบ แบบที่มันไม่มีในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเราจะลองไปทำกับข้าวดูนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าจะได้อะไรนะคะ ไปกันค่ะ ช่วงนี้มันจะถูกด้วยนะลูกเนาะช่วงตลาดจะปิดเนาะมันจะถูกด้วย
こ
ยังไม่คอมเมนต์ค่ะ เรายังไม่ไปไหนค่ะ เราจะไปดูไปดูอะไรก่อนนะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้างโดโไอ
進んで。これな。
ตอนนี้ก็เริ่มเก็บแล้วนะคะ เพราะว่ามันบ่ายแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จแล้ว เออเราก็มาเดินต่อหาซื้อของกลับบ้าน นี้ก็เหมือนจะปิดหมดแล้วค่ะ มันก็จะบ่ายสามแล้วนะคะ นี่ บ่ายสามแล้ว
ママ、
เดี๋ยวปิดแล้ว
ママじゃ
บ่ายสามนะคะ
ママ、
ฝั่งนี้ปิดหมดแล้ว อืม はい
見て体触
はいペロペロお化けブレはい行くよ
ねえ、見てないぞ、食べちゃいそうね。
はいはいはいไป
この子は私だよ。
อืม行くよ
行きなさい。
はいปิดหมดแล้วค่ะ ตลาดวายแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้ว
ねえねえ、さっきの怖かったね。
ตลาดปิดละ はい
体触る。
はいอันนี้ก็ปิดหมดแล้ว วันหลังค่อยมาดูใหม่เนาะ มีอะไรบ้าง ปิดหมดแล้ว
入る？
อืม วันหลังเราค่อยมาใหม่ลูก
うん、それからシール買って。
ปิดหมดแล้ว เนี่ยค่ะ เหลืออยู่นิดนึง ฝั่งนี้มีอะไร มีหอยนางรมนะคะ มีปลา โอ้ปลานี้อร่อยอยู่นะเนี่ยลูก ปลาหมึกนะคะ อืม
ママ、早く。
เริ่มเก็บแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เริ่มเก็บกันแล้วอ่าอย่า เห็นนะนี่ตัวซื้อですかนี่ตัวซื้อว่าโด
一つ、一つ、二個持ってってほしい。
ฮะ
二個ダメ？
นี่นี่たくさんかな
安、安くする。
そう
うん。
はいยังได้ ตาสองตาเอายังได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะคะ ตาปลาทูน่านะคะสองได้สองตา เพราะว่าเรามาตอนตลาดปิดนะคะสองตาเนี่ย มันก็ราคาหกร้อยเยน คุ้มค่าไหม <laughs> อุ้ยดีใจ ตอนนี้ก็เก็บนะคะ นั่นละ <laughs> お母さんはまりちゃんどこ？はい、わかった。โอ้มอยให้ให้น้องมะลิถือตาปลานะคะ ไม่จังชอบกินตาปลาให้เลยให้มะลิ ถือ
Oh my.
ค่ะสำหรับโอโมยโอโมยให้แม่ถือแม่ถืออ่ะแม่ถือให้ให้แม่ถือไหม
Ah.
อืมสำหรับวันนี้นะคะตุ๊กกับน้องมะลิขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว
And subscribe in the comment.
เดี๋ยวจะ ยิน subscribe ฝากคอมเมนต์ฝาก subscribe ฝากแชร์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว เราไปไปทำอาหารกันเนาะเอาไปเอาตาปลาทูน่าไปทำซุป <laughs> ดูนะคะว่ามันจะอร่อยไหมเดี๋ยวเราไปลองทำดูค่ะ
夜ご飯。
ค่ะ เออใช่ค่ะลูกโยรุโกหารวันนี้แหละวันนี้แหละเราจะเอาปลาตาปลาไปทำซุป ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเพิ่มคอลลาเจน แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
じゃあコーラジュー
ฝากด้วยนะคะ คอลลาเจนเยอะเพิ่มคอลลาเจน ตาปลาเพิ่มคอลลาเจนค่ะคอลลาเจนเยอะ
コラジュー
โซเดส
コラジュー
โซเดส เอาไปก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ
はい。
สวัสดีค่ะเจอกันนะคะพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันนะ
ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ